ไปเอ้ยเดี๋ยวเย็นนี้พี่เข้าไปบ้านสอน บัดดีไปซื้อกับข้าวก่อน ก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ ฝนหยุดตก ในช่วงตอนเย็นนะแล้วท้องฟ้าแบบว่ามันโปร่งมาก แดดก็แรงดีนะครับก็ไม่มีอาการเหมือนเมฆจะสะสมขึ้นมาอีก น่าจะอยู่แบบนี้ไปอีก ประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงครับอากาศแบบนี้ ก็ หลังจากที่ตก แบบ ไม่มี limit มา 3-4 วันนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่แต่บ้าน ถึงเวลาก็ต้องออกมาโดนแสงแดด โดนสายลมบ้างครับ แล้วมีใครที่ตาม channel ผมแล้วอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในน้ำท่วมมั้งครับ ทีแรกก็วางแผนนะครับจะไปเที่ยวกัน เมื่อ2-3 วันที่แล้ว ว่าจะไป ที่อะไรนะอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอด ที่มีบึงบัวมีอะไรด้วย ฝนตกซะก่อน แล้วพอถัดมา2 วันก็มีข่าวน้ำท่วม เขื่อนพังอะไรเงี้ยถนนขาด ก็เลยคิดว่าโหย โชคดีจริงๆ <laughs> ที่เราไม่ไปติดอยู่ที่นั่นนะ ไปเช้าตอนเย็นฝนตกเงี้ยแล้วกลับมาเจอแบบนี้คงแบบว่า ทำตัวไม่ถูกนะ ไม่ได้วางแผนที่จะไปหลายวันอะไรเงี้ยกลับไปเช้าเย็นกลับแล้วไปค้างตึงอยู่กับสถานการณ์แบบเนี้ยโอ้โห ก้อนหินแล้วนึกว่าก้อนขี้วัว ข้างหน้านี่ก็เป็นรถเมล์ครับ ประจำทางแถวๆบ้านนี่แหละนั่งมาตั้งแต่สมัย เรียน วิทยาลัยเทคนิคครับ เธอรู้ว่ารักก็พอไม่ต้องไปทำคน ขอบคุณน้องสองคนนะครับที่ หลบทางให้เนาะ ถือว่าดีครับวัยรุ่นขับรถอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าขับคุยกันเพลินๆเวลา มีอะไรมาข้างหลังแล้วทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอันนี้เขาดีมากเลยนะพอเขาเห็นว่าเอ้ยเราออกมาจากโค้งแล้วขึ้นแซงขวามาได้เพราะมีรถเก๋งต่อท้ายผมอยู่อะ เราทำความเร็วเราจะบิดทะแยงขึ้นไปเพื่อให้รถเก๋งเขาตกใจก็ไม่ใช่มันก็ต้องชะลอความเร็วน้องสองคนก็คงจะเห็นจากกระจกหลังครับก็เลยเบรก แล้วก็ยอมชิดซ้ายลงไปข้าง คันใดคันหนึ่งก็ชิดซ้ายไปแต่แบบนี้ไม่เอานะประเภทย้อนศรแบบนี้ <laughs> ยอมลงซ้ายไปไม่ขับตีคู่มาครับ ถือว่า จิตสำนึกดีครับ ขอชื่นชมเลย ถึงร้านข้าวเจ้าประจำแล้ว
นี่300หรือ1,000ครับหรือ900ครับ
300พี่
300 900เอามาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่พี่
นี่เท่าไหร่
ไอ้300มันอยู่ที่170,000ครับ
170,000
ใช่ครับ
แต่วันนั้นผมดูในราคาคือ900นั้น360,000
อืมใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
มีสองตัวนะครับ
ใช่ครับ
300เนี่ย
<laughs>
เนี่ยรับประกันได้เลยถ้าพี่เขาเป็นรถจะป้ายยางแดงอยู่นะป้ายแดงครับ
ได้ป้ายขาวแล้วครับ
อ๋อได้ไปกับเบื่อยังอะ
ครับ
เบื่อแล้ว
<laughs>
เบื่อแล้ว300
อยากอัพแล้วใช่ไหม
เออใช่ผมเชื่อ
<laughs>
เอาพวกผมที่โรงพยาบาลนะ300นะ มันเป็นเราพอบอกเดือนเดียวเท่านั้นนะเบื่อแล้ว บอกมีรถยนต์มีฝามีรถมีฝาคือรถเล็กไม่อยากใช้แล้ว300มันไม่ทันใจมาแล้วเพราะว่ามันได้ ประมาณ180หรือ190ไม่รู้อะ โอเคครับผมครับ
ครับ <laughs> ครับ ครับก็ธรรมดาของคนขับรถนะครับที่ว่าจะเจอ การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ในมุมของเขานะเราก็มีมุมที่เราชอบของเรา เขาก็มีมุมที่เขาชอบของเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ จะไม่พยายามไป ดูถูกความคิดใครนะครับ ถ้าใครคนนั้นไม่มาดูถูกความคิดของผมก่อนนะ โอ้มาเยอะมาก พูดไม่ทันขาดคำอ่ะไอ้ตัวนี้จะมาอีกก็โธ่ เฮ้ย เจอแต่หมาหมาวะวันนี้ โธ่คำหมาคงเหมือนเราแหละมั้งฝนตกตั้งหลายวัน ไม่ออกไปวิ่งเลย พอแดดออกหน่อยก็ขอหน่อยเถอะ อุ้ยงานแต่งใช่ไหมเนี่ย หมาแก ไม่รู้ถ่ายดีไม่ดีไม่รู้แสงแม่งแยงตา